โอ้ จอดรอให้รถมิกปูนออกครับ โอ้ เลอะมอมแมมหมดเลยครับ โอ้ ฝนตก เมื่อวานยังหนักครับ โอ้ <laughs> อลูมิเนียมหัก เก็บเอาซากคืน โอ้ โอ้ ฝั่งนี้ก็ บดอัด ต้องปูแผ่นเหล็กให้วิ่งครับ ตรงนี้เขาบดแล้วครับ เลยเขาปูแผ่นเหล็กให้วิ่ง โอ้ ไม่ยอมให้วิ่งแบบไม่ปูแผ่นเหล็ก <laughs> ตอนที่รถปูนมาเทพื้นครับ เลยเขาปูประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทางนี้อีกฝั่งห้า อีกฝั่งหนึ่ง เจ็ด โอ้ อันนี้ล็อก 4 ครับ ตรงนี้ครับ ล็อกที่ 4 เทได้ประมาณ 3 ล็อกแล้วครับ ล็อกใหญ่ๆ โอ้ รถบุก ทีนี้ก็เราก็ถอยไปเอาดินวิ่งทั้งวันครับวันนี้ โอ้ ยังไง อันแน่ อ้าว โอ้ ดูแต่คันนี้ครับ กันชนบุบเบี้ยวหมด อะไรกี่แรงนี่ ETX 3334 แรงม้ามันกี่แรงอะ 334 แรงมั่งนี่ โอ้ จามทีเดียวนี่ฝุ่นกระจาย ยังไงวะ แมคโคร โอ้ ยังไง ยังไงครับ โอ้ เอาไปไหน โอ้ รถเครนครับ รถเครน โอ้ วิ่งมาทางไหนนี่ รถเครนนี่ โอ้ แมคโครเทปูนครับ หกล้อก็จอดรอก่อน โอ้ ดู มันในนี้ครับ มันลึก อันตรายมาก เด่นเทแบบนี้เลย แข็ง โอ้ หนักเอาเรื่องเลยครับนี่ตัวนี้นี่ ได้อยู่ละมั้งนี่ เกือบโลหนึ่งครับ ว่าจะเก็บไอ้ตัวนี้เอาไว้ไปขายนี่ไม่รู้ มันอยู่กองขยะฝั่งโน้นอีกครับเยอะ โอ้ ดินเหลือเยอะครับ ล็อกที่4ฝั่งนี้เหลืออยู่ประมาณสองล็อก ล็อกนี้กับล็อกโน้นครับ สองล็อก ก็ต้องรีบ ขุดออก ให้มันได้เยอะที่สุดครับ ทางนี้นี่ล็อก3ล็อกนี้นี่ ดินจะเยอะเยอะที่สุดเลยครับ โอ้ กว่าจะหมด ยังไม่ได้ให้เขาเชื่อมเหล็กให้ครับ ดูข้างขวา ข้างซ้ายผมก็ต้องน่าจะได้ เอาออกเหมือนกันนะครับเกียร์ออกเลย แล้วก็ไปหาเหล็ก แบน แบบนั้นอีกอันหนึ่ง ให้มันใหญ่แล้วมันจะได้แข็งแรง มันจะได้ไม่หัก ผมกลัวแต่เหล็กข้างหลังนั่นแหละมันหักด้วยนะครับไอ้ ที่ ตัวยกบังฝุ่นนะครับนั่นน่ะ ที่ทำให้บังฝุ่นมันตั้ง พอแมคโครขยัน ทำดินหล่นใส่บ่อย บ่อยมากเลยครับแล้วมันเบี้ยว โอ้ ขยันจะดัดไหม ดัดไปดัดมาหักโป๊ะได้ถอดบังฝุ่นออกอีกชิบหาย ถ้าข้างหลังถอดออกอีก โอ้โห ช้ำใจเลยแล้ว ข้างหน้ายังช้ำครับผม ข้างหน้ายังอยากใส่คืนเลยครับ โอ้ ต้องทำขากระจกใหม่ โอ้ จอดระนาว รถเครนก็เตรียมจะออก ออกไม่ได้ติดรถปูน ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ